Active Aging เองนะคะ ตามที่ได้บอกแล้วว่าองค์การอนามัยโลกเนี่ยได้นำเสนอแนวคิด Active Aging Policy Framework นี้เพื่อที่จะมีมุมมองต่อภาวะสุขสมบูรณ์หรือว่า well-being ของผู้สูงอายุ แล้วก็ได้กำหนดเป็นเป้าหมายให้แต่ละประเทศเนี่ยมีเป้าหมายที่จะไปในทิศทางเดียวกัน ในการพัฒนาคุณภาพผู้สูงอายุทั่วโลกนะคะ และในส่วนของการกำหนด Active Aging Policy แล้วก็ Framework เนี่ย ก็จะเป็น Theory ใหม่นะคะ เป็นหนทางที่จะยกระดับคุณภาพ การใช้ชีวิตของผู้สูงอายุนะคะ ก็จะนำมาสู่การพัฒนาเป็น policy ในแต่ละประเทศนั่นเองให้นำไปใช้นะคะ ดังนั้นเนี่ยนะคะ การที่เขาต้อง launch policy และ framework มาก็จะสอดรับกับข้อมูลที่เราได้เรียนกันที่ผ่านมาเนาะว่าอายุที่เพิ่มมากขึ้นนะผู้สูงอายุก็ขาดความสามารถต้องพึ่งพิงนะคะ ดังนั้นเนี่ยการที่อายุที่เพิ่มมากขึ้นจะทำอย่างไรเป็นโจทย์เนาะให้เขามีสุขภาพดีนะในส่วนของ health เป็นเสากลางเนี่ยนะคะ สามารถดูแลตัวเองได้ทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ participation นะคะ อีกทั้งเขายังคงคุณประโยชน์ต่อสังคมอยู่ แล้วก็มีความมั่นคง security นะคะ ความมั่นคงในที่นี้มีเงินนะสังคมสนับสนุนอย่างเงี้ยนะคะ ดังนั้น aging ก็เป็น aging นะ active aging ก็จะเป็นกระบวนการที่มุ่งเน้นส่งเสริม ให้ผู้สูงอายุเนี่ยดีทั้ง 3 ด้านไปพร้อมๆกันนั่นเองนะคะ 3 ด้านหลักนะ ต่อมาเนาะในส่วนของการที่จะให้ทั้ง 3 ด้านมันดีเนี่ย มันมีปัจจัยอะไรที่เกี่ยวข้องบ้าง ปัจจัยที่เกี่ยวข้องเขาก็จะพิจารณาว่ามันเกี่ยวข้องจากปัจจัยทั้งหมด 6 ปัจจัยใหญ่ ๆ ด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นระบบบริการทางสุขภาพ พฤติกรรมของผู้สูงอายุ พฤติกรรมสุขภาพ ปัจจัยส่วนบุคคล DNA นะ มีองค์ประกอบที่เกี่ยวข้องที่ผ่านการวิเคราะห์มาหมดเนาะ สิ่งแวดล้อมทางกายภาพ มีส่วนส่งเสริมสนับสนุนไหม สิ่งแวดล้อมทางสังคมตลอดจนสภาพทางเศรษฐกิจต่างๆนะคะ เหล่านี้ก็เป็นปัจจัยที่กำหนดในส่วนของ 3 เสาหลักเมื่อกี้นี้นะคะ เพราะฉะนั้นการบริการด้านสุขภาพ ตัวกำหนดเนี่ยก็จะดูในหลาย ๆ เรื่องด้วยกัน ไม่ว่าจะดูซิว่ามันมีการส่งเสริมสุขภาพ มีการป้องกันโรคไหม ตรงนี้ก็จะเป็น Policy ที่เวลาในแต่ละประเทศที่จะมองเนี่ยก็จะมองดูว่า ระบบสุขภาพของตัวเองเป็นยังไง ระบบบริการโอเคไหม ก็จะดู 1 2 3 4 การเข้าถึงบริการ การเข้าถึงการรักษา การดูแลระยะยาว การเข้าถึงบริการสุขภาพจิตนะคะ แล้วในเรื่องของพฤติกรรม เขามีพฤติกรรมสุขภาพไหม มีประวัติการสูบบุหรี่หรือเปล่า มีกิจกรรมทางด้านร่างกายหรือไม่นะคะ มีการรับประทานอาหารที่เหมาะ สมหรือยังนะคะ สุขภาพช่องปากเป็นอย่างไร ดื่มแอลกอฮอล์ พวกนี้จะเป็นปัจจัยที่จะกำหนด ในเรื่องของภาวะสุขภาพเนาะ มีการใช้ยาหรือไม่นะ มีการปรับตัว ปรับพฤติกรรมเมื่อเข้าสู่วัยผู้สูงอายุแล้ว เลือกรับประทานอาหารที่ดีอย่างเงี้ยนะคะ ปัจจัยส่วนบุคคลก็จะแบ่งออกเป็น ปัจจัยพื้นฐานทางด้านชีววิทยาและพันธุกรรม ซึ่งมันปรับยากเนาะ เป็นปัจจัยที่มีมาแต่กำเนิดเลย ปัจจัยทางด้านจิตใจ มีความฉลาด มีสติปัญญา มีศักยภาพ มีความสามารถมากน้อยแค่ไหนนะคะ ปัจจัยด้านชีววิทยาและพันธุกรรมเนาะ ก็จะเกี่ยวข้องปัจจัยแรกเลยเนาะ ก็จะเป็นปัจจัยภายในร่างกายที่เกิดขึ้นนะคะ ผู้สูงอายุเนี่ยถ้า พันธุกรรมของเขามีพันธุกรรมมียีนที่ เกิดโรคง่าย ไม่ว่าจะเป็นเบาหวานโรคหัวใจอัลไซเมอร์ต่างๆนะคะ ดังนั้นปัจจัยทางด้านถ้ามันมีประวัติคนในครอบครัวเนาะมี โรคอยู่ นะคะ ก็อาจจะเกิดจากปัจจัยทางพันธุกรรมก็เป็นได้ ดังนั้นเนี่ย คนกลุ่มนี้จะต้องดูแลมอนิเตอร์สุขภาพเป็นพิเศษนะคะ พอมีปัจจัยทางด้านพันธุกรรมแล้วเนี่ยจะต้องรักษาดูแล สุขภาพของตัวเองเพื่อลดผลกระทบของพันธุกรรมต่อผู้สูงอายุ ซึ่งมันเป็น biology แล้วก็ปัจจัยทางด้าน genetic นั่นเองนะคะ แต่เราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้ ปัจจัยทางด้านจิตใจจะเป็นความฉลาดความสามารถทางสติปัญญา ดูซิว่าการจัดการปัญหาเป็นยังไง การปรับตัว ต่อสิ่งที่สูญเสียนะ ในส่วนตรงนี้เราก็ช่วยได้ว่า สามารถส่งเสริมทักษะในการจัดการปัญหาต่อการเปลี่ยนแปลง ช่วยให้เขามีความพร้อมที่จะเข้าสู่วัยผู้สูงอายุ ตลอดจนปัจจัยจิตใจหัวข้อที่2จะเป็นความเชื่อเกี่ยวกับความสามารถของตัวเองในการควบคุมชีวิตของตัวเอง เกี่ยวข้องกับพฤติกรรมการเตรียมตัวเพื่อเกษียณ การส่งเสริมสมรรถนะแต่ของตนเนี่ยก็ช่วยให้เขามีความมั่นใจที่จะเลือกปฏิบัติพฤติกรรมสุขภาพ ของตัวเองด้วยเช่นกันนะคะ ถ้ามีความเชื่อตัวเองที่สูงเนี่ยก็จะมีพฤติกรรมที่ดีนะคะ มีความมุ่งมั่นเนี่ยนะคะ สิ่งแวดล้อมทางกายภาพก็จะแบ่งออกเป็น 3 หมวด 3 ประเด็นใหญ่ด้วยกันเนาะ ก็จะเป็นทางด้าน physical อาศัยอยู่บ้านที่ปลอดภัยนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการพลัดตกหกล้ม สิ่งแวดล้อมทางกายภาพก็จะเป็นในส่วนของภาพใหญ่ การใช้ขนส่งทางด้านทางขนส่งสาธารณะเข้าถึงง่ายไหมเพียงพอไหม เพื่อที่จะให้ผู้สูงอายุออกมามีสิทธิเสรีภาพเหมือนกับคนอื่นค่ะ ถึงแม้จะเป็นวัยผู้สูงอายุแล้วเนี่ยก็จะสามารถที่จะมีส่วนร่วมกับครอบครัวและชุมชนได้อย่างเต็มที่ เขาอยู่ในที่ เมื่อเขาอยู่บ้านในวัยผู้สูงอายุเนี่ยจะอยู่บ้าน ใช้เวลาอยู่ที่บ้านค่อนข้างเยอะเพราะไม่ได้เป็นวัยทำงานแล้วออกไปแล้วเนี่ยนะคะการได้มีที่อาศัยที่ปลอดภัย เหมาะสมมีเพื่อนบ้านที่ดีระยะห่างของบ้านการเข้าถึงเนาะเมื่อเกิดอันตรายในบ้าน ได้ รถพยาบาลสามารถเข้าถึงโดยง่ายดังนี้ก็จะเป็น ที่อยู่ที่ปลอดภัยนะคะการพลัดตกหกล้มนะก็จะเป็นสาเหตุใหญ่ ถ้าเกิดสภาพบ้านที่เสี่ยงต่อการเกิดอันตรายการได้มีโอกาสที่จะได้รับการประเมินเรื่องปัจจัยเสี่ยงภายในบ้านต่างๆก็จะช่วยลดปัจจัยที่เกิดขึ้นจากทางกายภาพคือการพลัดตกหกล้มนั่นเองนะคะ สิ่งแวดล้อมทางสังคมก็จะเป็นการสนับสนุนทางสังคมนะคะ การใช้ความรุนแรงการทำร้ายผู้สูงอายุดูซิว่ามีการใช้ความรุนแรงไหมนะคะ การศึกษานะผู้สูงอายุสามารถศึกษามีอ่านออกเขียนได้หรือเปล่ามี literacy หรือเปล่านะคะ ดังนั้นผู้สูงอายุก็ควรจะได้รับการสนับสนุนทางสังคมภายใต้พวกนี้เกิดขึ้นจากภายใต้ policy แล้วก็ framework active aging ทั้งหมดนะคะ ดังนั้นต้องดูว่าสิ่งสนับสนุนทางสังคม social support มีเพียงพอกับความต้องการ ของเขาไหมนะคะซึ่งถ้าได้รับการสนับสนุนทางสังคมที่ดีเนี่ย จะเกี่ยวโยงกับอัตราการเกิดและอัตราการตายและก็การป่วยปัจจัยทางด้านจิตใจต่างๆเขาพบว่าเนาะในส่วนของความรุนแรงแล้วก็การทำร้ายผู้สูงอายุเขาพบว่าผู้สูงอายุที่เปราะบาง ที่ต้องการการดูแลนะคะ ร่างกายอ่อนล้านะคะต้องอยู่คนเดียวเนาะมีความเสี่ยงที่จะ ก่อให้เกิดอาชญากรรมถูกทำร้ายร่างกายถูกขโมยของนะคะก็จะเป็นผลปัจจัยนี้ก็จะมีส่วนเกี่ยวข้องต่อความมั่นคงปลอดภัยของผู้สูงอายุนะคะ อันนี้ปัจจัยอีกหนึ่งปัจจัยก็คือความสามารถทางด้านการศึกษาและการอ่านออกเขียนได้ การศึกษาเป็นปัจจัยสำคัญที่จะช่วยให้ผู้สูงอายุเนี่ยรู้เท่าทันและมีการพัฒนาตลอดช่วงชีวิต ถ้าเขาอ่านออกเขียนได้ก็จะสามารถมีโอกาสได้พัฒนาทักษะที่จำเป็น และก่อให้เกิดการปรับตัวต่อยุคสมัยนะคะ ก็จะทำให้ช่วยเหลือตัวเองได้อิสระเมื่อ เข้าสู่วัยผู้สูงอายุนะ ดังนั้นก็ไฮไลท์แดงไว้เลยว่าการศึกษาและความสามารถในการอ่านออกเขียนได้จำเป็นมากสำหรับผู้สูงอายุนะคะ ปัจจัยที่เกี่ยวข้องในเรื่องของเศรษฐกิจเนาะรายได้เราจะดูตั้งแต่แรกเลยว่ารายได้ก็จะมีส่วนสัมพันธ์กับคุณภาพชีวิต ในส่วนของรายได้การได้รับการปกป้องทางสังคม การมีงานทำนะคะการทำงาน เขาพบว่าผู้สูงอายุที่มีฐานะยากจนเนี่ยโดยเฉพาะผู้สูงอายุ เพศหญิงที่อยู่ตามชนบทเนี่ยจะมีรายได้ที่ไม่เพียงพอรายได้ที่ไม่เพียงพอจะส่งผลต่อการ ได้รับถึงอาหารที่มีคุณค่าที่อยู่ที่เหมาะสมบริการสุขภาพ นั้นรายได้มีส่วนสัมพันธ์กับสุขภาพและคุณภาพชีวิตอย่างมากนะคะ นั้นคนที่มีรายได้น้อยก็มักจะเสี่ยงต่อการเจ็บป่วยนะอาจจะมีโอกาสที่จะมีความพิการเพิ่มมากขึ้น นั้นคนที่ยากจนผู้สูงอายุที่ยากจนจะเป็นประชากรที่มีความเปราะบาง ดังนั้นภาครัฐก็จะให้ควรจะให้ความสำคัญในการช่วยเหลือดูแลซึ่งในปัจจุบันนี้นะคะ ก็จะมีเบี้ยผู้สูงอายุที่ทางรัฐบาลมีให้ทั้งนี้ทั้งนั้นก็อาจจะดูตามความเหมาะสมว่าจำนวนดังกล่าวเนี่ยมันจะช่วยให้ผู้สูงอายุเนี่ยมีชีวิตอยู่ด้วยคุณภาพชีวิตที่ดี มากน้อยแค่ไหนนะคะ ต่อมาในเรื่องของการปกป้องทางสังคมเราก็จะพบว่าในปัจจุบันนี้ลักษณะของครอบครัวขยายที่มีอยู่3รุ่นรุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นพ่อแม่ลูกหลานปู่ย่าตายาย จะมีขนาดที่ลดลงนะพอขนาดที่ลดลงก็จะทำให้การสนับสนุน จากครอบครัวที่มีให้กับผู้สูงอายุก็ลดลงไปด้วยนะ ดังนั้นในส่วนของสังคมก็ควรจะสร้างระบบที่ช่วยให้เกิดการปกป้องทางสังคมให้กับผู้สูงอายุที่ไม่มีใครเลี้ยงดู ผู้สูงอายุที่เปราะบางตลอดจนผู้สูงอายุที่อาศัยอยู่เพียงลำพังไม่มีผู้ดูแลไม่มีญาติพี่น้องนะคะ สิ่งสำคัญเนาะในวัยผู้สูงอายุถึงแม้ว่าเขาจะไม่ใช่วัยทำงานแล้วก็ตาม แต่เมื่อเข้าสู่วัยผู้สูงอายุแล้วผู้สูงอายุยังคงมีเรี่ยวแรงยังคงมีรายได้ยังคงทำงานตาม สภาพร่างกายที่ทำได้จะนำมาซึ่งความกระฉับกระเฉง และการทำประโยชน์ในสิ่งที่ผู้สูงอายุสามารถทำได้ทั้งเป็นงานที่เป็นทางการหรือว่า งานที่ ไม่ได้เป็นงานประจำเนาะมีรายได้เพียงเล็กน้อยนะคะหรืองานต่างๆเช่น ในส่วนของ OT อาจจะไม่ได้มองในเรื่องของงานตรงนี้เนาะในเรื่องของ volunteer ต่างๆแต่ว่า WHO เขาก็ merge รวมกันทั้งงานที่ก่อรายได้งานที่เป็นกลุ่มอาสาสมัครนะคะ ดังนั้นนะคะในส่วนของปัจจัยที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับ Active Aging เนี่ยนะคะตัวกำหนด 6 ตัวแปรเราทราบไปเรียบร้อยแล้ว คราวนี้เรามาดูเนาะในส่วนของ ปัจจัยที่มีอิทธิพล ทั้ง ทุกตัวแปร ทั้ง 6 ตัวแปรที่เราเรียนไปเมื่อตะกี้นี้ก็คือ ในส่วนของเพศและวัฒนธรรมนะคะ ดังนั้นใน เรารู้เนาะจากที่เราเรียนก่อนหน้านี้ก็คือว่าเพศหญิงเนี่ยมักจะมีโรคเรื้อรังที่เยอะ แล้วก็ในส่วนของเพศเนี่ยจะเป็นตัวกำหนดสถานภาพทางสังคมต่อการดำเนินชีวิตด้วยนะคะ ดังนั้นเพศก็จะมีความเสี่ยงทางด้านสุขภาพมากกว่านะคะ อย่างเช่นเพศชายก็อาจจะมีแนวโน้มได้รับอันตรายจากการทำงานพฤติกรรมเสี่ยงมากกว่า การดื่มสุรายาเสพติด เพศหญิงเนาะก็อาจจะมีความเสี่ยงในบางประเด็นเช่นสถานภาพสังคมที่ต่ำกว่าก็ถูกกดขี่ หรือตัวของเพศหญิงเองนะคะ ก็อาจจะมีโรคเรื้อรังที่เยอะนะคะ ดังนั้นทั้งเพศก็เลยจะเป็นส่วนที่เกี่ยวข้องกับทุกปัจจัย ในส่วนของวัฒนธรรมนะคะ ก็จะเป็นสิ่งที่ สังคม culture ที่มีให้กับผู้สูงอายุในพื้นที่นั้นๆที่แตกต่างกันไปในแต่ละสังคมนะคะ ถ้าในสังคมนั้นมีทัศนคติที่ดีต่อผู้สูงอายุให้เกียรติให้คุณค่าศักดิ์ศรีต่างๆ ผู้สูงอายุทุกองค์ประกอบก็จะได้รับการยกระดับขึ้นมานะคะ คราวนี้เรามาดูในส่วนของ Active Aging การนำ Policy แล้วก็ Framework ของ WHO เนี่ยมาใช้ในประเทศไทยของเรานะคะ อย่างที่เราบอกนะคะว่าในส่วนของ Active Aging เนี่ยการสูงวัยอย่างมีพลังนะคะก็จะเป็นความหมายตามพระราชบัณฑิตยสถาน แต่ว่า เราจะเห็นว่าในตัวของกระบวนวิชานี้ใช้คำว่าสูงวัยอย่างมีคุณภาพเนาะ ดังนั้นเนี่ยสูงวัยอย่างมีคุณภาพจะเป็นคำที่ฮิต ขึ้นมาในช่วงหลังนะ ดังนั้นเนี่ยเราก็เลยใช้คำ ที่ สื่อสารเข้าใจทางการแพทย์นิยมก็จะเป็นสูงวัยอย่างมีคุณภาพนะคะ แต่แท้จริงแล้วก็มาจากรากศัพท์เดียวกันนะคะ เราก็ทำความเข้าใจให้ชัดเจนเนาะ ในส่วนของภาษาไทยนะคะ ดังนั้นจากที่ได้บอกแล้วว่า Active Aging เป็นกระบวนการเนาะเป็นกระบวนการที่เกี่ยวข้องทั้ง 3 ประเด็นเลย สุขภาพเนาะสุขภาพในที่นี้จะดูทั้งสุขภาพกายและใจ ความมั่นคงในชีวิตรายได้ต่างๆ และการมีส่วนร่วม ดังนั้นตรงนี้เป็น policy แล้วก็ framework ของ WHO เขาก็จะมองทั้งหมด 3 ประเด็นใหญ่ๆนะคะ ดังนั้นในส่วนของการสูงวัยอย่างมีพลังก็ทำให้ จะต้องเพิ่มเข้ามาอีกว่า ให้ผู้สูงอายุอยู่ได้ด้วยตัวของตัวเองนะสามารถดำรงชีวิตได้อย่างอิสระ ไม่ต้องพึ่งพาเป็นภาระของผู้อื่นเนาะตะกี้นี้เรา กรอบนี้เรารู้อยู่แล้วว่ามันเป็นองค์ประกอบไปด้วย3องค์ประกอบ นะคะแล้วก็จำเป็นจะต้องมีในส่วนของ detail เพิ่มคือ ตัวผู้สูงอายุต้องอยู่ได้ด้วยตัวเองใช้ชีวิตได้อย่างอิสระไม่พึ่งพาเป็นภาระต่อผู้อื่นนะคะทั้งด้านสุขภาพการเงินการอยู่อาศัย และรัฐบาลและสังคมก็ต้องมีระบบที่ดูแลรักษาจัดการโครงสร้างต่างๆ ให้กับผู้สูงอายุนะคะเพื่อที่จะให้เกิดความเท่าเทียมกันนะ ดังนั้นแนวคิดสูงวัยอย่างมีพลังตัว Theory เองนะคะก็จะต้อง พัฒนาโดยมีเป้าหมายร่วมกันทั้งในเรื่องสุขของสุขภาพกายจิตสังคมเนาะการมีส่วนร่วมทางสังคมและในเรื่องของความมั่นคงนั่นเองนะคะ อันนี้จากสไลด์เมื่อกี้นี้ก็เอามาจับมัดรวมมาให้ดูอีกอันหนึ่งเหมือนกัน เราจะเห็นว่าในปัจจุบันนี้เนาะได้มีการผสมผสานแนวคิด Active Aging เข้าสู่การพัฒนาผู้สูงอายุอย่างยั่งยืน หรือว่ามันเกี่ยวข้องกับ SDG ด้วยนะคะตอนนั้นแนวคิดก็มาผสมผสานกับ ในส่วนของแผนพัฒนาแห่งชาติของโลกด้วยนะคะแนวคิด Active Aging ก็ สร้างโอกาสให้ผู้สูงอายุเนี่ย นะในส่วนของความยั่งยืนคือทำยังไงก็ตาม อันนี้เป็นประยุกต์แล้วนะ ก็ควรจะสร้างโอกาสให้ผู้สูงอายุเข้าถึงระบบสาธารณสุข ผู้สูงอายุสามารถเข้ามามีส่วนร่วมนะคะทางสังคม และได้รับความปลอดภัยโดยเป้าหมายเพื่อให้ตัวผู้สูงอายุเนี่ย มีคุณภาพชีวิตที่ดีที่สุด ดังนั้นในทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็อาจจะมองในเรื่องของภาวะสุขภาพนะคะ ในผู้สูงอายุที่ปกติยังไม่ได้เจ็บป่วย เราจะมองในเรื่องของ healthy มองว่า จะสุขภาพกายจะดีต้องรับประทานอาหารที่มีประโยชน์พักผ่อนให้เพียงพอออกกำลังกายให้สม่ำเสมอ healthy นะคะ security ก็จะต้องดูว่าเอ้ยเขาได้อยู่ในสภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัยที่ดี มีสิ่งอำนวยความสะดวก ครบครันหรือไม่นะคะ ผู้สูงอายุสามารถ participation เข้าถึงสวัสดิการต่างๆของภาครัฐ สามารถที่จะ เข้าร่วมกิจกรรมทางสังคม มีโอกาสได้พบปะพูดคุยกับผู้คนนะคะ เพราะฉะนั้นผู้สูงอายุไทยต้องปรับตัวอย่างไร เมื่อพร้อมเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุระดับสุดยอดภายใต้ Aging Policy และก็ Framework นะคะ สำหรับเนื้อหาวันนี้ก็น่าจะมีสั้นๆแต่เพียงแค่นี้เนาะ นะคะ ดังนั้นดูจากเนื้อหาแล้วก็ใกล้เคียงกันกับ 2 ชั่วโมงละ ดังนั้นเราก็จะเห็นว่าในส่วนของการวิเคราะห์วิพากษ์ให้มันเข้าวิเคราะห์วิพากษ์ขออภัยให้เข้ากับ งานบริการทางกิจกรรมบำบัดเนี่ยนะคะ มันเป็นเรื่องเดียวกันด้วยซ้ำนะคะแต่ว่าในส่วนของกระบวนวิชาเนี้ย ไม่ได้วิเคราะห์วิพากษ์ให้นักศึกษาแต่ว่าบรรยายให้เข้าใจถึงหลักการ ในส่วนของตัวของนักศึกษาเองก็จำเป็นจะต้องวิเคราะห์วิพากษ์ ฝึกที่จะดึงตัว theory นี่เข้ามาให้เห็นว่าเราเข้าใจแล้วสามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้ได้นะคะ ดังนั้น จะให้นักศึกษาได้แสดงทัศนะต่างๆที่ได้เรียนลงไปใน assignment นะคะเพื่อที่จะ ได้รับการประเมินเนาะได้รับการประเมิน โดยที่เราไม่ต้องสอบนะคะดังนั้นเนี่ยขอให้ทำ แบบฝึกหัดของตัวเองนะคะให้ดีนะคะและส่งให้ตรงเวลาด้วยนะคะสำหรับ